ในส่วนหน้า เต็นท์นะครับหน้าเต็นท์ ประธานพิธีนะครับที่จะมีการ มอบรางวัลนะครับ ประกวดขบวนฟ้อนขบวนเซิ้ง นะครับตรงนี้นะครับ แต่ว่าหันหลังกลับมานี่นะครับหันหลังกลับมาด้านนี้นะครับ ก็สิเป็น เวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาแรงนะครับ เวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาแรงทำการกำลังทำการ ติดตั้งนะครับกำลังทำการตั้งเวทีนะครับ นี่นะครับมาแรงนี้บ้านพระโรจน์นะครับ บ้านพระโรจน์ ตำบลหนองช้างใหญ่นะครับอำเภอม่วง30 ทรู
ครับ
5G นะครับ
ครับพี่เดี๋ยว <laughs> พี่ก็ไลฟ์สดอยู่
วันนี้ อ๋อ
วันนี้ก็สนับสนุนเหมือนเดิมครับพี่
<laughs> วันนี้มาสนับสนุนเหมือนเดิมเนาะ
ครับ
สำหรับ True 5G ขอบคุณมากๆ
ใช่ครับก็สนับสนุนในตัว Wi-Fi ในการไลฟ์สดเหมือนเดิม
โอเคขอบคุณมากครับ True ต้อง True 5G นะครับนี่นะครับทีมงานของ True นะครับ เวทีกำลังทำการติดตั้งนะครับบ้าน พระโรจน์นะครับตำบลหนองช้างใหญ่ นะครับตำบลหนองช้างใหญ่อำเภอม่วง30จังหวัดอุบลราชธานีนะครับมื้อนี้เป็นงานบุญบั้งไฟนะครับนอกจากนะครับน้องอุ๋งอิงนะครับ น้องอ๋อมแอมนะครับก็ยังมีน้องแอมชนทิชานะครับมื้อนี้มามวนน้ำกันนะครับน้องแอมชนทิชาเป็นศิลปินรับเชิญวันนี้นะครับของฟรีของแถมนะครับน้องแอมชนทิชานะครับเจ้าภาพไม่ได้จ้างนะครับคนจ่ายตังค์คือบอสโจ <laughs> คนจ่ายตังค์คือบอสโจเพราะว่าเย็นนี้มีไลฟ์สดนะครับที่กลุ่มปิดของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเย็นนี้มีกลุ่มปิดมีไลฟ์สดผ่านกลุ่มปิดของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเอานะครับน้องแอมชนทิชานะครับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะครับแล้วก็ นางเอกใหม่อ๋อมแอมนะครับอ๋อมแอมละไมพรแสงทองนะครับก็มาแรงมาม่วนน้ำกันนะครับเวทีกำลังทำการติดตั้งนะครับส่วนด้านปลัมพิธีด้านเต็นพิธีนะครับเดี๋ยวสิมีพิธีมอบรางวัลมอบโล่รางวัลนะครับสำหรับ การประกวดขบวนแห่ขบวนฟ้อนขบวนเซิ้งนะครับของประเพณี บุญบั้งไฟนะครับตำบลหนองช้างใหญ่ปีนี้นะครับนี่ ขบวนแห่ต่างๆมาบ่ทันครบนะครับ มาบ่ทันครบเดี๋ยวรอนะครับ เดี๋ยวรอว่านะครับ รอว่าจะพร้อมจะครบกัน ช่วงไหนนะครับนี่นะครับแต่ว่าที่สำคัญคือมาแรงนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง มาทำการแสดงแน่นอนนะครับ นี่นะครับ กำลังทำการติดตั้งเวทีนะครับ มั่นใจได้เลยนะครับบัตรวันนี้แค่100 บาทนะครับบัตร100เดียวเด้อนะครับบัตร100 บาทนะครับสำหรับวันนี้ที่บ้านพระโรจน์นะครับบ้านพระโรจน์ บัตร100เดียวนะครับเฝ้ามาแต่เว้นเด้อ ผู้ใดอยู่ใกล้นะครับสถานที่ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ กว้างขวางพอสมควรนะครับ มาเบิงนะครับมื้อนี้นะครับ สิพ่อบรรจุคลื่นมหาชนนะครับคนฮักสาวน้อยเพชรบ้านแพงบอนะครับ มื้อนี้นะครับสถานที่แต่ว่าด้าน ในยาวเข้าไปนะครับ นู่นนะครับก็กว้างขวางเติบอยู่นะครับ มาดูนะครับมาลุ้นกันมาแรงนะครับมองเห็นกว้างๆนะครับสำหรับตอนกลางเว้นนี่นะครับ สิพ่อบรรจุคนบอนะครับ สิพ่อบรรจุพี่น้องทั้งอำเภอม่วง30ทั้งอำนาจเจริญทั้งยโสธรทั้งอุบลราชธานีบอนะครับสำหรับสถานที่มื้อนี้นะครับ บ่ดนนะครับกสิตั้งเวทีแล้วตอนนี้ก็บ่าย 3กว่าๆนะครับผมรอการ มอบประกาศรางวัลนะครับมอบโล่รางวัลมอบรางวัลต่างๆของขบวนฟ้อนนะครับ เมื่อสักครู่ก็พาไปเบิ่ง การ ฟ้อนโชว์นะครับฟ้อนแข่งนะครับที่ศาลากลางบ้านนะครับ ก็เลยตามมาที่ในวัดนะครับมาเบิ่ง สถานที่ตั้งเวทีมาเบิ่งสถานที่ในการทำการแสดงคืนนี้นำนะครับ มาเด้อมาเด้อผู้ใดมาบ่ได้ก็เข้าไป เบิ่งไลฟ์สดในกลุ่มปิดเลยนะครับซื้อบัตรนะครับเข้าไปที่เพจของสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้เลยนะครับซื้อบัตรเข้าไปที่เพจของสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาแรงแอมชนทิชานะครับปะทะอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะครับ หน้างานบัตร100เดียวมื้อนี้โอ้ มาแรงมื้อนี้มีแอมเด้น้องแอมมาเด้มื้อนี้ แอมชนทิชา
รับเชิญบ่ครับ
รับเชิญ
ผมบ่รู้เด้
สามสาวห้าอ แอมอุ๋งอิงออมแอม
อิ่มเอิบ
สามสาวห้าอเลยมาแรงเนาะ
คนหลายอยู่ดอกกันมาก
คนหลายอยู่ดอกเนาะทางบ้านเฮาขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับท่านที่ติดตามรับชมคลิปนะครับจากช่อง YouTube ดีเจสาวน้ำยืนอีสานออนซอนนะครับเดี๋ยวผมล่อขบวนนะครับแล้วก็ล่อการมอบรางวัลนะครับบ่แน่ใจว่าจะมีการฟ้อนโชว์อีกบอนะครับสำหรับก่อนมอบรางวัลนะครับ แต่ว่าบรรยากาศด้านในนี่โอ้ ม่วนหลายม่วนหลาย ช่องดีเจสาวน้ำยืน ช่องสาวน้ำยืนเด้อฝากน้ำแน่ <laughs> ช่องใดนี่เพิ่นว่า <laughs> อ้าว
เพื่อเมื่อยเนาะแต่เลยจะขอประชาสัมพันธ์ว่า ถ้าเกิด ทีมไหนที่แสดงเสร็จแล้ว ถ้าเกิดว่าประสงค์จะกลับไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าก็ได้นะแต่ว่า
อ๋อ แสดงว่าจะเป็นการมอบรางวัลเลยนะครับ
ให้ส่งตัวแทนไว้เพื่อรับรางวัลแน่นะคะ
จะเป็นการมอบรางวัลเลยนะครับ
อาจจะเป็นตัวผู้แทนนะท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านท่านสบตก็ได้นะคะ ที่จะทำ ตกลงกันว่าใครจะรับรางวัลแทนนะคะ
ก็ว่าน่าจะมีการแสดงอีกนะครับเพราะว่าเพิ่นแสดงตามจุดต่างๆในหมู่บ้านมาแล้ว
ถ้าเพื่ออยากกลับไป
นะครับกสิพา
นอกอากาศมันร้อน
เดินเลาะไปเบิ่งทั้งพุ่นอีกจะข้าวเนาะนะครับล่อ
เข้าใจก็เลยว่าบ่ต้องอยู่
ขบวน
ขบวนล่ำก็ได้นะ
นะครับล่อขบวนสุดท้ายมาฮอดนะครับ ไปพาไปเบิ่งเนาะนะครับ
อาบน้ำแต่งตัวงามๆมาเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงหมอแรง น้องบอกอุ้งอิงมาแต่ไหนอยากพอน้องอุก้อังแต่นั่งเต้นนะจ๊ะสั่ง
โอ ย พ่อแม่พี่น้องนะครับ
อุกอังนั่งอยู่นี่แหละค่ะ
พ่อพ่อแม่แม่ ปู่ย่าตายายนะครับ
หมอแรงจะเบิ่ง
ชมรมผู้สูงอายุบ่หรือจังใดเนาะนะครับพามาเบิ่ง นะครับ บ้านพระโอ้ข้างในมีจับรางวัลนำนะครับเดี๋ยวสิลองไปเบิ่งเนาะ นะครับ เดี๋ยวจังสิเข้าไปเบิ่งนะครับ พามาเบิ่ง ทางเข้ามีหลายด้านเลยนะครับวัดบ้านพระโรจน์นะครับนี่ทางเข้าด้านในหมู่บ้านนะครับด้านหลังเวทีจะเป็นทางเข้า ด้านหลังเวทีเป็นทางเข้าติดถนนใหญ่นะครับ แต่ว่าตรงนี้นะครับเป็น ทางเข้าด้านในหมู่บ้านนะครับแล้วก็ที่สำคัญขาดไม่ได้นะครับวันนี้นะครับ True 5G นะครับชีวิตดีกว่าเมื่อมีกันและกันนะครับวันนี้มาทำการสนับสนุนในการไลฟ์สดของสาวน้อยเพชรบ้านแพง คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ True 5G มีอะไรจะพูดสักนิดไหมครับ
ต้องให้ ผู้จัดการ
สวัสดีครับ True 5G อีกแล้ว
ครับผม ก็วันนี้สัญญาณต้องดีครับ
ครับ
รับรองสัญญาณ 5G ของ True เราครอบคลุมทั่วไทยแน่นอนครับ
โอเคขอบคุณมากเครื่องนี้ก็ใช้
ขอบคุณครับ
True
ครับ
เติมเงิน เปิดวันแรก200 บาท
ใช่ครับ
แต่รับรองว่าจวดมากเลย
ใช่ครับผม
ใช้มาหลายระบบแล้วอัปโหลดคลิปไม่ได้
ความเร็วไม่ต้องห่วงครับ
มาใช้ True แค่ไม่รู้ว่าเดือนเท่าไหร่ยังไม่รู้ว่าเติมเงินเดือนเท่าไหร่นะวันนั้นน้องทำให้
โอ้น่าจะเดือนละ200ครับ
แต่ว่า เดือนละ200เลยใช่ไหมแสดงว่าวันนั้นซิมฟรี
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่วัน
ซิมเราไม่มีค่าใช้จ่ายครับ
ที่เติมให้ที่ วังหิน
อ๋อครับ
วันนั้นเครื่องนี้ คือใช้ หลายระบบเดือนละ 1,600 เดือนละ 1,200 พอถึงหน้างานมันอัพไม่ได้ก็เลยไปปรึกษาน้องเขา
ครับ
พี่เอามา200 บาทเดี๋ยวผมใส่ให้ปรากฏว่า หลายๆพื้นที่นะยอมรับเลยว่าจวดจวดจวดเลยอัพคลิป
ครับ
นี่กำลังอัพอยู่เหมือนกันถ่ายไปด้วยอัพไปด้วยขอบคุณ
ครับ
True 5G
ครับผม ขอบคุณครับ
วันนี้มาสนับสนุนเหมือนเดิมนะครับ True 5G นี่นะครับเดี๋ยวเย็นนี้จะมาเอาอีกเครื่องนึง เพราะว่า ผมใช้ รายเดือน400 บาทอยู่
ครับ
450ผมอยากจะเปลี่ยนเป็น ระบบเติมเงิน200นี้ได้ไหม
ตอนนี้ใช้รายเดือนอยู่เหรอครับ
ตัวนี้เติมเงินแต่ตัวรายเดือน 450ผมบอกว่าผมอยากจะเปลี่ยนเป็นระบบนี้
ตัวนี้เป็นเติมเงินครับ
ระบบ เติมเงิน200เนี่ยได้ไหม
อ๋อจริงๆมันก็ได้แต่ว่าจ่ายโปรตอนนี้ใช้ก็ดีอยู่แล้วครับเรื่องเป็นรายเดือนเพราะว่ามันได้สิทธิพิเศษอะไรหลายๆอย่าง
หรือจะให้เปิดใหม่ เหรอ อ๋อมีหลายอย่างอยู่ใช่ไหม
ใช่พี่ว่าคือพี่ใช้รายเดือนอะดีแล้ว
คือตอนนั้นเราอยากจะอัพคลิปให้ไว
ครับ
เราก็เลยไม่ได้ศึกษาอะไรมาก
เดี๋ยวยังไงถ้าเกิดว่าอยากได้โปรโมชั่นที่มันเน็ตมันแรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่ไปติดต่อที่ช็อปได้เลยไปปรับเปลี่ยนโปรโมชั่น
อ๋อเปลี่ยนเอาเบอร์นั้นใช้ได้ใช่ไหม
ถูกต้องใช้เบอร์เก่าพี่นั่นแหละครับ
โอเค ได้ขอบคุณมาก
ครับ เพราะว่า ถือว่าโปรโมชั่นที่เรามีมันก็ดีอยู่แล้วแต่ว่า
นะ
งานที่พี่ใช้มันเกี่ยวกับการไลฟ์สดต้อง speed แบบ
เป็นการอัพคลิปต้อง speed แรงๆตัวนี้เป็น
แรงๆหน่อย ครับตัวนี้เป็น 5G หรือยังครับ
5G แล้ว
อ๋อถ้างั้น
ตัวนี้ ใส่ซิมที่ วังหิน
ครับ
ศรีสะเกษ
ครับ
แล้วปรากฏว่ามันอัพคลิปแล้วมันจวด
อ๋อครับผม
อัพคลิปแล้วปืดปืดไปในกรณีที่คนไม่มากเท่าไหร่นะแต่ในกรณีที่คนมาเป็นเรือนหมื่นเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าช้าบ้าง
ครับ อาใช่ใช่ครับเพราะว่าเสาสัญญาณเราเนี่ยมันจะรองรับแบบว่าคนเฉพาะในเวลาปกติ
นะ
ก็คือประมาณในหมู่บ้านเนี่ยใช้งานได้แต่ว่าเวลาคอนเสิร์ตหมอลำเข้ามาเนี่ยคนจะผิดปกติคือมา
ครับ ใช่คน
ระดับ 2-3,000มันเลยทำให้
เยอะ มันไม่ 2-3 พันแล้วมันเรือนหมื่นอ่ะ
อาใช่ความเร็วมันก็จะแชร์กันใช้งาน
ใช่ มันจะช้านิดนึงแต่ก็อัดอัพคลิปได้
ถ้า ใช่ครับ ใช่ครับ
ยังไงก็ต้องขอบคุณ
ใช่ครับ
True 5G
แต่ว่าเวลาถ่ายทอดสดเราก็จะมีตัวที่เป็นอินเทอร์เน็ต Wi-Fi มา
อ๋ออีกตัวหนึ่ง
support ให้นะครับ
คนละตัวเนาะ
อืมใช่ครับ
ขอบคุณมากๆที่สนับสนุน
เพื่อที่คนผู้ชมทางบ้านเนี่ยจะได้รับชมอย่างไม่สะดุดอะนะครับตรงนี้ครับในส่วนของทรูก็จะสนับสนุนหมอลำเต็มที่ครับ
ใช่ นี่ ขอบคุณ True 5G นะครับที่มาสนับสนุนสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับในการไลฟ์สด
ครับ ครับ
นะครับในช่วงเวลาไลฟ์สดหรือในช่วงเวลาของการอัพคลิปต่างๆด้านหน้าเวทีด้านหลังเวทีนะครับนี่คือเขาเรียกว่ากัลยาณมิตรที่ดีต่อสาวน้อยเพชรบ้านแพงขอบคุณคร
ครับขอับคุณครับสวัสดี
บ มาชุดใหญ่เลยนะครับวันนี้นะครับ รอขบวนแห่นะครับตอนนี้ นะครับขบวนแห่ยังไม่ครบนะครับยังมอบรางวัลไม่ได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวทิ้งท้ายคลิปนี้ ที่ตรงนี้ก่อนกันละกันนะครับถามมาพอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ